สมุนไพรที่ท่านชายหลายๆ ท่านถามหา สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้มีสมุนไพรตี้ปลูกไว้เมินไว้นาน ถึงเวลาเก็บแล้วเจ้า นั่นก็คือกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงนั้นช่วงนี้เป๋นช่วงตี้สมควรเก็บตี้สุดเลยเจ้า เพราะว่าเปิ้นแก่จัดแล้วเนาะ หลายๆ คลิปก่อนหน้านั้นพัดเคยเอาลงเจ้า ทำเป๋นหลายคลิปเนาะ แบ่งแยกย่อยออกไปเจ้า ตี้เด่นๆ ก็คือเคยทำเป๋นสมุนไพรบำรุงกำลังท่านชายเด็ดขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม วันนี้นั้นกระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณเลิศขนาดดีขนาดเจ้า ช่วยลดไขมันในเลือด และยังมีสรรพคุณช่วยลดความดันสูง เพราะว่ารวมทั้งลดความเหนียวข้นของเลือดลงเนาะ ทำหื้อก๋านไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายดีขึ้นเจ้า ซึ่งจะช่วยรักษาเส้นเลือดขอดหื้อทุเลาได้ตวย ช่วยลดน้ำหนัก ลดอาก๋านไอ เพราะว่ารสชาติเปรี้ยวๆ ส้มๆ ของเปิ้นนะเจ้า จะเกิดจากกรดอินทรีย์หลายชนิด ซึ่งมีคุณสมบัติละลายเสมหะบรรเทาอาก๋านไอเจ้า ป้องกั๋นโลหิตจาง ก๋านดื่มน้ำกระเจี๊ยบจะช่วยป้องกั๋นก๋านเกิดโรคนี้ได้เจ้า เพราะว่าสรรพคุณของกระเจี๊ยบนั้นมีธาตุเหล็กเป๋นแร่ธาตุสำคัญต่อร่างกายเจ้า ในก๋านจ้วยบ่หื้อเกิดภาวะโลหิตจางเนาะ ป้องกั๋นโรคนิ่ว ถ้าดื่มน้ำกระเจี๊ยบเป๋นประจ๋ำจะจ้วยหื้อร่างกายสามารถลดความเสี่ยงต่อก๋านเกิดนิ่วในท่อปัสสาวะเจ้า แล้วก็โรคไตได้ เพราะว่าในน้ำกระเจี๊ยบแดงนะเจ้า จะมีสารตี้ช่วยขับกรดบางชนิด ตี้เป๋นเหตุของก๋านเกิดนิ่วได้เจ้า อย่างเช่นว่ากรดยูริก แคลเซียม แล้วก็โพแทสเซียมนะเจ้า ตี้สำคัญก็คือป้องกั๋นก๋านแก่ ก๋านเฒ่า หรือว่าโรคชรานั่นเองเจ้า ช่วยย่อยได้อย่างดี เพิ่มก๋านหลั่งของน้ำดีจากตับ แก้อ่อนเพลีย บำรุงกำลัง แก้เส้นเลือดตีบตัน บำรุงสายต๋าสุดยอดเลยเจ้า วันนี้นั้นเฮาจะใช้กระเจี๊ยบตี้แก่แบบเนี้ยเจ้า ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว แต่เฮาจะแยกนะเจ้าคุณผู้ชม แยกระหว่างกลีบเลี้ยงตรงเนี้ยเจ้า สีเขียวๆ นี่กับกลีบแดงๆ ของเปิ้นเนี่ยเจ้า แยกออกเลย กลีบเลี้ยงเฮาก็เก็บต่างหาก กลีบแดงเฮาจะเก็บต่างหาก เฮาจะใช้กลีบเลี้ยงเขียวๆ แบบนี้เลยเจ้า เอาไปตาก แยกกับกลีบแดงแบบนี้เด้อ แยกกั๋นเจ้า ล้างหื้อสะอาดแล้วเอาไปตากหื้อแห้งเลย จากนั้นก็บดเป๋นผงเจ้า เวลาเฮาจะเอามาดื่มกิ๋น เฮาก็แค่ 1 ช้อนชาเจ้า 1 ช้อนชาชงกับน้ำเดือดๆ เลยเนาะ 1 แก้วกาแฟเจ้า ดื่มวันละสองครั้ง แยกออกไปเลยเจ้า แต่หื้อเน้นกิ๋นกลีบเลี้ยงของเปิ้นก่อน ถ้ากลีบเลี้ยงหมดก็ก้อยใจ๊ดอกสีแดงๆ แบบนี้ กลีบดอกแบบนี้นะเจ้า เน้นใจ๊กลีบเลี้ยงก่อนนะเจ้าเน้อ เพื่อป้องกั๋นแล้วก็ฮักษาเยียวยาโรคภัยตี้เกิดขึ้นในร่างกายเจ้า สูตรนี้ฝากบอกต่อกั๋นไปตวยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรกระเจี๊ยบแดง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า